สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ วันนี้มีแนวทางเลขวิ่งหวยลาวพัฒนาของวันที่ ยี่สิบสี่ เดือน ห้า สองห้าหกสี่ มาแบ่งปันค่ะ ก่อนที่จะไปชมตัวเลขเราจะพาเพื่อนๆมาสรุปแนวทางเลขวิ่งหวยลาวพัฒนาของวันที่ ยี่สิบ กันก่อนนะคะ เลขวิ่งหวยลาวพัฒนาเราให้เข้ามาเจ็ดงวดติดๆค่ะเพื่อนๆจ้างวดวันที่ ยี่สิบ เดือน ห้า สองห้าหกสี่ คืองวดที่แปดนะคะ เรามาลุ้นกันค่ะเพื่อนๆจ๋าว่าจะเข้าหรือหลุดเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ ยังไม่ดูคลิปเก่าก็ไปย้อนดูคลิปเก่าได้เลยนะคะ เลขวิ่งหวยลาวพัฒนาของวันที่ ยี่สิบ เดือน ห้า เราให้เด่นแปด เด่นหนึ่ง เด่นเจ็ด เด่นสาม ค่ะเพื่อนๆจ๋า ผลที่ออกชุดหกตัวเนาะออก ศูนย์ สาม เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง ค่ะ ศูนย์ สาม เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง ชุดหกตัว ศูนย์ สาม ล่างนะคะ ชุดสี่ตัว เก้า หนึ่ง ล่าง แล้วก็ หนึ่ง หก หนึ่ง บนค่ะเพื่อนๆจ๋า ของเราเข้าหนึ่ง ตัวที่เน้นให้ด้วยนะคะ เข้าหนึ่งทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ ชุดสี่ตัวเนาะ แล้วก็เข้าชุดหกตัว สามค่ะเพื่อนๆจ๋า เข้าสามชุดหกตัวเนาะ ศูนย์ สาม ล่างค่ะ เข้าหนึ่งกับสามนะคะ งวดวันที่แปดของเรา งวดที่แปดค่ะ ไม่ใช่งวดวันที่แปด โอ๊ย แอดมินก็พูดผิดค่ะเพื่อนๆจ๋า ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ งวดที่แปด แตกนะคะ เข้าหนึ่งกับสามค่ะเพื่อนๆจ๋า มาตามต่อของวันที่ยี่สิบสี่กันเลยจ้า งวดที่เก้า จะเข้าหรือหลุดเนาะเพื่อนๆเนาะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะคะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้น ตัวเลขมาจากการคำนวณอาจมีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะ เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ แนวทางเลขวิ่งหวยลาวพัฒนาของเราเข้ามา แปดงวดติดๆค่ะเพื่อนๆจ๋า ใครที่ยังไม่ดูก็ไปย้อนดูคลิปเก่าได้เลยนะคะ มาดูงวดของวันที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ วันที่ ยี่สิบสี่ เดือน ห้า สองห้าหกสี่ เนาะ เป็น งวดที่เก้าค่ะเพื่อนๆจ๋าว่าจะเข้าหรือหลุดค่ะ วันนี้เราจะให้เด่นที่ สาม ศูนย์ สอง แปด แอดมินชอบศูนย์ค่ะวันนี้ งวดวันที่ยี่สิบสี่เดือนห้าแอดมินชอบศูนย์มากเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า สายวิ่งสายรูดนำไปวิ่งไปรูดได้เลยนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ รอลุ้นกันนะคะเพื่อนๆจ๋าว่าจะเข้าหรือหลุดเนาะงวดที่เก้าของเราค่ะ ของวันที่ยี่สิบสี่เดือนห้าคืองวด ที่เก้าค่ะ เลขวิ่งที่เราให้มาเนาะว่าจะเข้าหรือหลุดค่ะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีกันทุกคนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ